เพชรในเพลงนะคะเป็นโครงการประกวดบทเพลงที่ เป็นที่เลื่องลือว่าค่อนข้างจะ เหมือนกับว่าเคร่งนิดนึง ถ้าภาษาไทยอะไรมาไม่ชัดทั้งท่านที่เป็นคนไทย เขาจะไม่ให้ทันทีค่ะ ภาษาไทยสำเนียงไทยแต่ว่าจะพูดถึง ตัวน้อยเยาวชนอนันต์เนี่ยเขาได้เพราะว่า เขามีความพยายามสูงแล้วก็ร้องร้องชัดน่ะ ทั้งท่านที่เขาก็ไม่ได้อยู่กรุงเทพอย่างเราสักหน่อยนึง แต่ความพยายามที่เขามีเนี่ยเป็นความเพียร อยากให้กำลังใจเขาเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนต่อๆไป นะคะแล้วก็สัมมาคารวะเนี่ยมันมันใช่เลย คนดีความเป็นวัฒนธรรมไทยเนี่ยไม่ใช่แค่ภาษาไทยชัดเจนนะความเป็นครอบครัวไทยพ่อแม่ลูกเคารพกันดีต่อกันในครอบครัวไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องสนับสนุนให้เด็กขึ้นมาเป็นตัวอย่างต่อไปค่ะคืออย่างนี้นะคะ ต้องต้องกราบเรียนว่าอันดับแรก ส่งร้องเพลงไทยเพลงไทยต้องสำเนียงไทย คำว่าเพลงไทยสำเนียงไทยก็คือฉันก็ฉัน ดึงลิ้นก็ฉันไม่ใช่ฉันไม่ได้อันเนี้ยเราให้ไม่ได้เพราะเราเป็นภาษาไทยแห่งชาตินะคะคำชัดเจน ทำนองคำร้องเสียงไม่เพี้ยนและอารมณ์เพลงอารมณ์เพลงที่ต้องได้ความรู้สึกของเพลงนะคะแต่ที่กรรมการจ้องมากก็คือภาษาต้องชัด แล้วก็ทำนองตรงถ้าภาษาชัดทำนองตรงนะคะอารมณ์เพลงได้ นะคะ เราไม่รู้จะกีดกันไปทำไมถ้ามีมีมีเสียงที่ดีและร้องที่ดีนะคะก็ยินดีว่าเป็นกำลังใจให้กับ เยาวชนอย่างอนันต์เนี่ยถ้าเกิดมี คนอย่างเงี้ย ก็เรียกว่าเจ้าตัวน้อยก็อายุนิดเดียวแต่สามารถเป็นตัวอย่างให้กับ เยาวชนอื่นๆได้อีกขอเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ให้เขาโตต่อไป ก็ยินดีด้วยค่ะกับวันนี้นะคะยินดีด้วยค่ะ